สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนจากกลุ่ม My Body Not Your หรือโครงการ Body Shaming ค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะ เราจัดตั้งเนื่องจากในปัจจุบันมี Beauty Standard หรือมาตรฐานความงามหลากหลายรูปแบบออกไปค่ะทำให้เกิดข้อแบ่งแยกนะคะ หรือข้อแตกต่าง จนเกิดคำดูถูกเหยียดหยามขึ้นมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเหยียดรูปร่าง สีผิว หรือบุคลิกภาพภายนอกค่ะทำให้ผู้คนที่ได้รับคำดูถูกเหยียดหยามนะคะ มีผลกระทบทางจิตใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ ค่ะ โดยวัตถุประสงค์หลักๆของโครงการนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง เพื่อมอบความรู้นะคะในด้านต่างๆ ให้แก่ทุกคนในสังคมค่ะ ได้รู้ว่าในโลกของเรานะคะ มีความงามที่แตกต่างและก็หลากหลายออกไปค่ะ สอง เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์นะคะ ที่ทุกคนเคยพบเจอมาค่ะ และ สาม นะคะ เพื่อปรับเปลี่ยนทัศนคติของบุคคลในสังคมค่ะ ค่ะ โดยการทำกิจกรรมของพวกเรานะคะ พวกเราได้สร้างช่องทางออนไลน์ค่ะ เป็น สอง ช่องทางนะคะ หนึ่ง คือทาง Facebook ค่ะ และ สอง คือทาง Instagram ค่ะ ก็คือจะดึงดูดการเข้าถึงได้ดีค่ะ เพราะว่าวัยรุ่นและบุคคลส่วนใหญ่นะคะ ก็ใช้ สอง ช่องทางนี้เป็นหลักๆค่ะ ซึ่งใช้ในชื่อ My Body Not Your นั่นเองค่ะ ซึ่งเนื้อหาหลักๆนะคะ ที่เราลงไปใน สอง ช่องทางนะคะ จะเป็นในเรื่องของ body shaming นะคะ การบูลลี่ หรือว่า beauty standard ค่ะ เช่นโพสต์นี้ค่ะ ค่ะ ก็เช่นโพสต์นี้เลยนะคะ โพสต์แรกนะคะ ก็คือโพสต์ body shaming ค่ะ ซึ่งเราก็จะให้ในส่วนของความหมายนะคะว่า body shaming คืออะไร แล้วก็แบบว่าให้ในส่วนของกำลังใจไปด้วยนะคะทุกคนค่ะ นอกจากการที่เราให้ความรู้ในด้านต่างๆแล้วนะคะ เรายังเปิดช่องทางนะคะ ให้ทุกคนมาแสดงความคิดเห็นค่ะ แล้วก็แชร์ประสบการณ์รวมถึงให้กำลังใจกันและกันด้วยค่ะ ค่ะ และนอกจากกิจกรรมดังกล่าวข้างต้นที่เราพูดไปเนี่ยนะคะ ก็มีอีกกิจกรรมหนึ่งค่ะ นั่นก็คือกิจกรรม I Sky You นะคะ คือคนที่มาร่วมกิจกรรมเนี้ยค่ะ จะได้รับรางวัลนะคะ มูลค่าสูงสุด สามร้อย บาทเลยค่ะทุกคนซึ่งกติกาของการเข้าร่วมกิจกรรมนี้ก็คือง่ายมากเลยนะคะ เพียงแค่ทุกคนถ่ายรูปท้องฟ้าที่สวยที่สุดในใจทุกคนค่ะ พร้อมเขียนข้อความให้กำลังใจนะคะ เพื่อนๆที่ถูกบูลลี่นะคะ แล้วก็แท็กเรามาค่ะทาง ไอ จี นะคะ พวกเราก็คณะของพวกเราก็จะนำมาพิจารณาค่ะ ว่าคำพูดของใครสามารถฮีลจิตใจของทุกคนได้ดีที่สุดนะคะ คนนั้นก็จะได้รับรางวัลที่หนึ่งไปเลยค่ะโดยผู้ที่ถูกคัดเลือกนะคะ ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะคะ จากกลุ่มของพวกเราไปนะคะ เขาได้ให้คำพูดไว้ว่า อย่าทิ้งความเป็นตัวเองเพียงเพราะคำพูดของคนอื่นเลยนะ เป็นตัวของเธอเองในแบบของเธอเองน่ะดีแล้ว เพราะเธอน่ะน่ารักในแบบของเธอแล้วคนเก่ง ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมดีๆกับพวกเรานะคะ หวังว่ากิจกรรมของพวกเรานะคะ จะเป็นประโยชน์ให้ทุกคนในสังคมค่ะ
ค่ะ ส่วนงบประมาณที่เหลือนะคะ จากกิจกรรม ไอสกายยู จำนวน สองพันหนึ่งร้อย บาท พวกเราได้แบ่งออกเป็น สาม ส่วน ส่วนละ เจ็ดร้อย บาท ส่วนแรกนะคะนำไปบริจาคให้กับโครงการ อย่าให้แพทย์ชนบทสู้โดยลำพัง ส่วนที่สองนะคะนำไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลสนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และส่วนสุดท้ายนะคะ บริจาคให้กับคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรสำหรับนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ค่ะแม้กิจกรรม I Sky You ของพวกเรานะคะ จะจบลงไปแล้ว ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาร่วมกิจกรรม และก็ให้ความสนใจกับกิจกรรมของพวกเราค่ะ ค่ะ แล้วก็อยากจะฝากไว้ว่าการ body shaming นะคะ เป็นการทำร้ายผู้อื่นโดยคำพูดค่ะ โดยคำคำพูดนั้นนะคะ สามารถสร้างปมด้อยให้กับคนคนหนึ่งไปทั้งชีวิตได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นหยุดเลยนะคะ หยุดการ body shaming เพราะว่าพวกเรามีความสวยในแบบของตัวเราเอง จงเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็อย่าเปลี่ยนตัวเองเพราะว่าคำพูดใครเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่รักตัวเราเองแล้วใครจะรักตัวเราล่ะคะ ค่ะ ก็อยากจะฝากไว้ว่า จงอย่ายืนในจุดที่ดีที่สุด แต่ว่าจงยืนในจุดที่ตัวเองมีความสุขก็พอแล้ว